สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้เราไม่ พูดพร่ำทำเพลงแล้วกันเนาะเราก็เริ่มเลยแล้วกันเพราะเดี๋ยวไม่รู้จะยาวไหมก็วันนี้เนี่ย <coughs> ผมแล้วก็ผมก็เชื่อมั่นว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็เริ่มทยอยได้รับกล่องตัว box set ของที่ 3 เรื่อง One Piece แล้วนะ ตอนนี้เป็น One Piece Skypiea นะครับ episode Skypiea ตั้งแต่เล่มภาค Arc Skypiea หนังสือเนี่ยก็จะมีเล่ม ตั้งแต่ 24 ถึง 32 นะ 9 เล่มเท่านั้นเอง กล่องพิเศษสะสม ซึ่งก็จะอยู่ในนี้แหละ อยู่ในเจ้ากล่องสีนี้แหละ หลายๆคนจะทราบกันคือเที่ยวเนี้ยกล่องเขามีปัญหาอีกแล้ว <laughs> ก็ คือทำได้ไม่ นี่คือตามที่ สยามเขาเคลมนะเขาเคลมว่า ของมาเนี่ยไม่ได้ตามสเปคที่เขา ตั้งไว้อะครับก็เลย ให้บริษัทเอาไปทำใหม่ ซึ่งก็เลยส่งตัวหนังสือมาก่อนเนาะระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวผมพูดไปด้วยแกะไปด้วยแล้วกันเพื่อประหยัดเวลานะครับก็ <coughs> นั่นแหละก็คือหนังสือเนี่ยส่งมาให้ก่อน เนาะผมก็ยังไม่ได้แกะเลยเพราะผมก็รอก่อน ส่งหนังสือมาก่อนแล้วก็ หนังสือนี่สักประมาณเมื่อต้นอาทิตย์ กลางอาทิตย์ต้นอาทิตย์ได้มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็เจ้ากล่องตัวนี้เนี่ยส่งมาถึงวันนี้นะขอสำหรับของผมวันนี้ซึ่งก็ น่าจะเกือบอาทิตย์นึงอ่ะช้ากว่าเกือบอาทิตย์หนึ่งเพื่อนๆซึ่งโอเคก็ด้วยที่เขาส่งมาช้าเนี่ยเขาก็แนบไปตัวนี้ไปด้วยปุ๊บปุ๊บนะ <laughs> ก็เป็นโน้ต บอกว่าอย่าทิ้งกันนะเพื่อนๆไอ้ใบเนี่ยอย่าทิ้งนะครับมันเล็กนิดเดียวแต่ว่าคือมันเป็นใบบอกรหัสโค้ดว่า เฮ้ย เขาขอโทษแล้วก็มีรหัสโค้ดลด50 บาทอยู่ในนี้นะครับไม่รู้เพื่อนๆประสบการณ์ใช้ตัวนี้เป็นยังไงบ้างผมเคยเจอบ่อยๆที่ว่าเอามาใช้ปุ๊บแล้วบอกว่าเฮ้ย มีคนใช้ไปแล้วบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็เลยแปลกๆไม่ค่อย แต่ถ้ามีปัญหาตรงนั้นจริงๆอ่ะเพื่อนๆก็ต้องทักไปหา แอดมินของวันแอดมินของสยามเขาเนาะเขาก็ดูแลดีเขาก็คุยอ่ะบอกเขาได้แล้วเขาก็จะถามว่าเลขออเดอร์คุณอะไรอะไรยังไงให้เพื่อนๆอะไรอ่ะ ให้เพื่อนๆคุยบอกเลขเข้าไปอ่ะแล้วเดี๋ยวเขาไปเคลียร์ให้อะไรประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูเล่มก่อนว่าที่วันนี้มีปัญหาอะไรไหมซึ่งหลักๆผมก็ไม่ค่อยเจออะไรนะยกเว้นแค่ล็อตแรกเท่านั้นแหละล็อต2อะไรก็ผมว่าเขาก็ อยู่ตัวแล้วแหละว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูเล่มก่อนตัวเล่มเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมบอกไปใช่ไหมSkypiea เนี่ย มีเล่ม 24ถึง32นะครับเราก็ตรวจซิ9เล่ม24ถึง32นะ นี่24เอาเข้าไป24 25 26 27นะครับ หนังสือแข็งแรงดีเพื่อนๆเพราะหลดปกปักปกปักเนี่ย ไม่รู้สึกอะไร อันนี้32เลยเล่มสุดท้ายตึ๊บตึ๊บตึ๊บ นี่โอเค28 29 30 31 32ครบเนาะตัวหนังสือเองจะบอกว่า ดี ดีเลยเพราะนี่จับหนังสือไม่งอเลยเพื่อนเพื่อนดูดิ ไม่งอเลยเนี่ยผมเขย่าเขย่าโอ้ไม่รู้แพ็คมาคือหนังสือดีด้วยตัวหนังสือดีด้วยแล้วก็เซียวมาดีด้วยแล้วเพื่อนๆเนี่ย คือไม่งอเลยเฮ้ยใช้ได้นะตัวหนังสือใช้ได้ เซียวมาก็เจ๋งดี ดูดิ ดูดิ มา ทำมาดีทำมาดีอ่ะงั้นผมวางตรงนี้ก่อนเนาะเล่ม24 26 27 28 29 30 31 32 3 4 5 9 9เล่มตามที่เขาเคลมไว้เนาะคราวนี้เรามาแกะกล่องกัน นะครับก็อันนี้ก็ยังเป็นประเด็นอยู่ สายสะสมก็จะบอกเฮ้ย อีกกล่องน้ำตาลเนี่ย <laughs> บอกกล่องแรกแล้วเมื่อไหร่จะมา <laughs> ตลก ไม่มีกล่อง ผมแล้วปวดหัวจริงๆแล้วจะวางด้วยกันยังไงเพราะผมเชื่อว่า คนที่ซื้อทุกคนอ่ะคนที่ซื้อชุดนี้ทุกคนอ่ะไม่มีใครทิ้งกล่องน้ำตาลนะเพื่อนๆผมบอกเลย ไม่มี ไม่มีนะครับดังนั้น <coughs> ทุกคนเก็บกล่องน้ำตาลนี่หมดแล้ว คุณก็ยังจะไม่ทำต่อเอามาต่อเนี่ยผมก็ เกาหัวเหมือนกันนะถ้าคุณไม่ทำแล้วเอามาให้ครับบ้าง ก่อนอื่นเลยผม first impression คือผมว่า มันเล็ก กว่าที่คิดไว้นะคือตอนแกะกล่องออกมาปุ๊บมาดูเฮ้ยมันเล็กว่ะ เพราะอาจจะเพราะ9กล่องหรือเปล่า9กล่องหรือเปล่ามันเลยอาร์คนี่มันแค่9เล่มหรือเปล่ามันเลย เนาะเราอย่างที่บอกเราแกะซองดีๆนะครับเพื่อนๆแกะซองดีๆเพราะถ้าแกะโอเคถ้าเพื่อนๆอยากอ่าน ไม่เป็นไรไม่สนแต่ถ้าเพื่อนถึงจะอ่านก็ตามเอาจริงแกะไอ้นี่ดีๆเพราะว่า เอามาใช้ต่อได้เนาะเอามารีไซเคิลใช้เก็บขึ้นไม่ได้โอเคกล่องเนี่ยมันจะมาอย่างนี้ <coughs> กล่องน้ำตาลเป็นกล่องลูกฟูกน้ำตาลถ้าเพื่อนๆจะใช้จริงๆก็คือตัวนี้เห็นไหมฮะมันจะเป็นรอยปรุอยู่ตรงนี้ นะแกะรอยปรุออก ก็ได้เพื่อจะโชว์ว่า มันคือ อะไรอะไรยังไงเนี่ยตรงนี้แกะได้แต่ส่วนตัวผมคงไม่ได้แกะเพราะหนึ่งผมไม่มีชั้นวางโชว์แบบคือไม่ได้โชคดีมีชั้นวางโชว์เหมือนเพื่อนๆหลายๆคนนะผมก็นั่นแหละครับ โอเคดูนะแกะกล่องปั๊บปั๊บปั๊บ ตืบตืบตืบสาธุ ขออย่ามี อะไรนะตำหนิเลย โอ้โห ไม่ออกว่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันแน่นไม่ออก ถ้าแน่นไม่ออกงี้ทำไงอย่าฝืนนะเพื่อนๆผมแนะนำ เปิดตูด เปิดตูดแล้วดัน เปิดตูดแล้วดันเถอะ นะเนี่ยเพื่อนดู เปิดตูดสองข้างดันดัน อย่าฝืน ออกไม่ออกอย่าฝืน ดันเข้าไป บุกเบิบอะไรไม่คุ้มเคลมอ่ะ ไม่คุ้มเคลมมันยุ่ง ตืดเข้าให้เรียบร้อย เห็นไหมเราแกะเก็บทีละชั้นไว้กัน โอเค first let's หาตำหนิก่อน โอเค โอเค ไม่เจอข้างหลังก็ยังเป็น book เป็นเหมือนกับสันหนังสือเหมือนกับทุกอันเนาะซึ่งก็ดี ก็ดี ก็ควรจะเป็นยูนิฟอร์มกับ นะ มีเลข 3 อยู่ข้างนี้ กล่องสวย สกายเปียอ๋อโอเค โชคดีว่าผมอ่านถูกก็ดี อย่างที่บอกผมไม่ใช่ แบบ hardcore FC เท่าไหร่ เดี๋ยวอ่านผิดอ่านถูกเพื่อนๆจะ ด่าผมเอา สีสันสวยงามทำมาดีครับ โอเค กล่องทำมาดี ข้างล่าง มี not to be sold separately นะห้ามมาแยกขาย กล่องข้างๆนี้ก็พูดเหมือนกันว่า เดี๋ยวนะกรุณาอย่าใช้คัตเตอร์ อันนี้ก็บอกเหมือนกันอะว่าห้ามมาขายแยกเดี๋ยวผมเจอตรงไหนวะ ห้ามทำซ้ำจำหน่ายโดยเด็ดขาดกรณีตรวจพบจะดำเนิน การตามกฎหมายโดยทันทีนะ เพราะมันก็มีคนทำกล่อง ลิขสิทธิ์ขายจริงๆอ่ะแล้วมันก็ ไม่ดีนะครับ anyway อ่ะของผมสรุปผมไม่มีตำหนินะผมถือว่าผมไม่มีตำหนิ ก็เดี๋ยวจะทยอยเอาหนังสือใส่ แล้วก็เก็บเข้ากล่องเหมือนเดิมแต่และคือตรงนี้อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปเนี่ยไม่ทราบเห็นหรือเปล่า นะ แกะออกได้ แกะเอามาเป็นหน้าต่างนะครับ แกะเอามาเป็นหน้าต่างตัวนี้ใส่คืนเข้าไปเนี่ย เพื่อนๆก็จะ สามารถเห็นเล่มหนังสือได้อะหรือ ผมว่าเห็นหนังสือดีกว่าเนาะแล้วแต่เพื่อนๆว่าจะหันหน้าเข้าทางไหนอะ เนาะ เล่มหนังสือก็น่าจะง่ายกว่า อย่างน้อยเพื่อนๆก็จะเห็นตัวเลข แนะนำให้หันด้าน ถ้าเกิดแกะกล่องตรงกลางเนี่ย ผมแนะนำให้เพื่อนๆ หันหน้าหนังสือออกอย่างนี้ เพราะเวลาเห็นตรงรูปุ๊บก็จะเห็นว่ามันเล่ม20กว่าถึง20 32อะไรเงี้ยเนาะ อ่ะโอเค อ่ะงั้นเรามาลอง fitting ดูว่า จะ มีปัญหาไหมนะครับวิธีการใส่หนังสือผมเคยทำคลิปไว้แล้ว เราใส่จากข้างๆก่อนนะเพื่อนๆ ป้องกันว่าถ้าเกิดมันแน่น เผื่อว่ามันแน่นแล้วกัน เรายังได้กึกกึกกึกใส่เข้าไปตอนจบได้นะครับ หนังสือล็อตนี้ทำมา ดีจริงๆอ่ะเพื่อนๆมันเฮ้ยมันแข็งก๊อกเลยอะ ชอบ สภาพดีมาก อยู่ยาวๆเก็บโอเคแค่นี้โชคดีว่ามันพอดีอ่ะ ผมถือว่าพอดีผมถือว่าโอเค perfect เลยเพื่อนๆทำเนี่ยรูมีไหม มีนิดนึงซึ่งโอเคเห็นไหมถ้าหงายข้างนี้ปั๊บก็จะรู้ว่ามันมีรูหน่อย แต่เพื่อนๆวางตั้งอะไรเงี้ย ไม่มีอ่ะนะ โอเคสรุปก็คือ เราจะ ผมเสร็จแล้วผมก็จะใส่คืนเนาะ นี่นะครับปึ๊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 บ โอเค โอเคตรงนี้ต้องละเอียดอ่อนนะเพื่อนๆถ้าเกิดกรณีจะใส่คืนเนี่ยมันเป็นรอยได้ง่ายๆ นะครับ โอเคปั๊บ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  อึ๊บไปปั๊บจบ ตึงค่ะอื้อไป ก็ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วเพื่อน นี่ก็คือ process ที่ สายสะสมควร ก็ทำก็น่าจะทำเนาะเพราะว่ามัน ปรับให้กลับมา ทรงเดิมนะเรียบร้อยถ้าวางคือถ้ามีแต่กล่องน้ำตาเพื่อนๆก็วางอย่างนี้ยังได้เลยเพราะมันบอก episode of Skypiea อะไรเงี้ย โอเคสุดท้าย ผมไม่รู้10 นาทีแล้วผมไม่รู้เพื่อนๆจะ นั่งดูผมทำนี่เงาใส่ไอ้นี่หรือเปล่าเลย <laughs> โอเคลองดู เผื่อไวเผื่อไว ผมว่าไม่ไหวแล้วล่ะ <laughs> ยากกว่าที่คิดเว้ย ยากกว่าที่คิดอ่ะเรากลับหัวก่อนเราจะเอาด้านไหนขึ้นเราทำกลับหัวย้อนหลังแล้วเพื่อน มันจะง่ายกว่า เรียบร้อย เรียบร้อย ประเด็นคือผมมีหรือเปล่าเนี่ยสกอตเทปตรงเนี้ย มีหรือเปล่าไหนดูซิ หลับนะฮะเรียบร้อยครับสวยงาม สวยงาม กลับเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวผมกระดึบเข้าไปตรงนี้นึง เรียบร้อยครับผมไม่มีสกอตเทปเหลือ ไม่มีสกอตเทปเหลือ ทำไงดี ทำอะไรไม่ได้ ก็เอาเป็นว่าผม จบผมมีเมื่อกี้ผมมี save ไว้1ลิตรที่ดึงออกมาจากตรงแรก โอ้ขาดอีกอันเดียวเองอะสกอตเทปอะเพื่อนๆนั่น ต้องระวังนะครับเพราะว่าถ้าเทปเนี่ยไปโดน ตัวกล่องกระดาษเองมันก็จะมีคราบระยะยาว เอาแล้วล่ะเนี่ยเดี๋ยวผม ให้เพื่อนๆดูเนี่ยตรงนี้คือวิธีการประกอบ ร่างเนื่องจากว่าเขาส่งมาแยกถูกไหมครับเพื่อนๆนี่คือวิธีการประกอบร่างคร่าวๆแล้วกัน ถ้าเวลาเราสั่งมือหนึ่งมามันก็จะมาประมาณนี้แหละแต่นี่เราต้องมาประกอบเองเพราะ เขาส่งแยกมาเพราะกล่องมีปัญหานะครับ มีอะไรทิ้งท้ายไว้ไหม ไม่ก็ ไม่มีอะไร ชุดนี้เนี่ยเป็นกล่องเรื่องนี้เนี่ยหนึ่งเป็นกล่องที่ผมเก็บชุดเดียวจริงๆ เพราะอะไร เพราะว่า ถ้าเพื่อนๆเห็นตัวอย่างของ กล่องนี้ของญี่ปุ่นแล้วล่ะว่ามันเยอะขนาดไหนเพื่อนๆ แล้วเราก็ทราบกันว่า One Piece เนี่ยมันกี่ร้อย <laughs> กี่เล่ม <laughs> ดังนั้น กล่องเนี่ยยังมีมาอีกบานๆแบบ บานๆคือมัน10กว่ากล่องอ่ะเพื่อนๆ ถ้าจำไม่ผิด10กว่า เนี่ย30มัน100กว่าเล่มถูกไหม100กว่าเล่มก็10กว่ากล่อง คือ10กว่ากล่องแน่นอนเพื่อนผมอะงง ผมชื่นชมแล้วกันยกย่องเลยคนที่เก็บมากกว่า1กล่องเนี่ย คุณโชคดี คุณโชคดี คุณมีที่เก็บ <laughs> คุณมีเนื้อที่เก็บ มาอย่างเงี้ย10กว่ากล่องอายครับ โอ้โหทะลุจอเพื่อนทะลุจอแล้ว เนื้อที่วางนี่เพื่อนต้องหาแบบ โอ้นึกภาพก็โดนด่าแหละ <laughs> เนาะโอเคงั้นผมจบที่ตรงนี้แล้วกันนะการเราเรียกว่าการแกะกล่องประกอบร่าง box set ที่ 3 ของเรื่อง One Piece แล้วกันนะ Skypiea ขอบคุณครับ